ฉันชื่อลิน อายุ 34 ปี เป็นครูสอนศิลปะในหมู่บ้านห่างไกลที่โอบล้อมด้วยป่าเขา ฉันย้ายมาที่นี่เพื่อหนีจากความวุ่นวายในเมือง และเริ่มต้นใหม่หลังการหย่าร้าง คืนหนึ่ง ขณะเดินผ่านศาลพระภูมิเก่าคร่ำคร่าใกล้บ้าน ฉันได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิงลอยมาจากในป่า ฉันคิดว่าเป็นเด็กในหมู่บ้านหลงทาง แต่เมื่อเดินตามเสียงไป ฉันพบเพียงความเงียบและลมเย็นเยือก กลับมาที่บ้าน ฉันพบรอยเท้าเปียกเล็กๆ บนพื้นหน้าศาลพระภูมิ ทั้งที่คืนนั้นไม่ได้ฝนตก ใจฉันเต้นแรง รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังมองฉันจากเงามืด เช้าวันต่อมา ฉันถามชาวบ้านเกี่ยวกับศาลพระภูมิหน้าบ้าน คุณตาคนหนึ่งเล่าว่าศาลนั้นถูกสร้างเพื่ออุทิศให้เด็กหญิงชื่อแก้ว ที่เสียชีวิตเมื่อ 20 ปีก่อน ตำนานเล่าว่าแก้วถูกฆ่าตายในป่า และวิญญาณของเธอยังวนเวียนอยู่เพราะคำสาบานที่เธอให้ไว้ก่อนตายยังไม่ถูกแก้ ชาวบ้านเชื่อว่า ใครก็ตามที่ย้ายมาอยู่ในบ้านนี้จะถูกแก้วตามหลอก ฉันไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสาง แต่คืนนั้นฉันฝันถึงเด็กผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่า เธอมองฉันด้วยตาแดงก่ำและพูดว่า พี่ลิน ช่วยหนูทำตามสัญญา ฉันสะดุ้งตื่น พบว่ามีรอยขีดข่วนที่แขน ไม่รู้ว่ามาจากไหน ฉันเริ่มเห็นสิ่งแปลกๆ มากขึ้น ภาพวาดในห้องเรียนของฉัน เริ่มมีรอยขีดเขียนแปลกๆ เป็นคำว่าสัญญาซ้ำๆ ด้วยลายมือเด็ก ฉันเก็บสมุดภาพของนักเรียนไว้ตรวจ และพบว่านักเรียนคนหนึ่งวาดรูปเด็กหญิงยืนข้างศาลพระภูมิ คล้ายกับที่ฉันเห็นในฝัน คืนนั้นฉันจุดธูปที่ศาลเพื่อขอขมา เผื่อมีอะไรผิดพลาด แต่เมื่อธูปดับลง ฉันได้ยินเสียงกระซิบว่า พี่ลินต้องจำ ฉันเริ่มสงสัยว่าฉันอาจเกี่ยวข้องกับแก้วมากขึ้นที่คิด ฉันตัดสินใจค้นประวัติของบ้านนี้ และพบกล่องเก่าในห้องใต้หลังคา ข้างในมีจดหมายที่เขียนถึงพี่ลิน โดยเด็กที่ชื่อแก้ว จดหมายของแก้วเขียนด้วยลายมือเด็ก ระบุว่าเธอและพี่ลินเคยสัญญากันว่าจะปกป้องกันและกัน ฉันสับสน เพราะฉันไม่เคยมาที่หมู่บ้านนี้มาก่อน ฉันโทรหาพี่สาวเพื่อถามเรื่องวัยเด็ก แต่เธอบอกว่าฉันเติบโตในเมือง และไม่เคยมีเพื่อนชื่อแก้ว ฉันเริ่มฝันถึงแก้วบ่อยขึ้น ในฝัน เธอพาฉันไปที่ลำธารในป่า ชี้ไปที่ก้อนหินใหญ่และบอกว่า ความจริงอยู่ที่นี่ ฉันตัดสินใจไปที่ลำธารนั้น และพบสร้อยคอเด็กที่สลักชื่อแก้วฝังอยู่ในโคลน ฉันเริ่มรู้สึกว่าความทรงจำของฉันอาจถูกปิดกั้นบางส่วน และแก้วอาจพยายามปลุกมันขึ้นมา ฉันไปปรึกษาหมอผีประจำหมู่บ้าน เขาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ให้ฉัน และบอกว่าแก้วผูกพันกับฉันผ่านคำสาบานเก่า เธอไม่ใช่วิญญาณร้าย แต่ต้องการให้ฉันทำตามสัญญาที่ลืมไป หมอผีแนะนำให้ฉันทำบุญอุทิศให้แก้ว แต่เมื่อฉันจุดธูปในพิธี เปลวไฟลุกโชนผิดปกติ และฉันได้ยินเสียงของแก้วชัดเจน พี่ลิน หนูไม่ได้ตายในป่า ฉันช็อก คำพูดนั้นทำให้ฉันเริ่มสงสัยตำนานของหมู่บ้าน ฉันกลับไปค้นจดหมายของแก้วอีกครั้ง และพบข้อความที่เขียนว่า พี่ลิน อย่าเชื่อพวกเขา ฉันเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างถูกปิดบัง และฉันอาจเป็นกุญแจสำคัญ ฉันตัดสินใจทำพิธีที่ศาลพระภูมิอีกครั้ง คราวนี้ฉันพูดกับแก้วโดยตรง ขอให้เธอบอกความจริง เงาของเธอปรากฏขึ้นชัดเจนกว่าที่เคย เธอร้องไห้และชี้ไปที่บ้านของกำนันหมู่บ้าน ฉันตัดสินใจไปหาคำตอบจากกำนัน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เฒ่าที่เล่าตำนานให้ฉันฟัง เขาดูตื่นตระหนกเมื่อฉันถามถึงแก้ว และพยายามเปลี่ยนเรื่อง ฉันกลับมาที่บ้านและฝันถึงแก้วอีกครั้ง เธอแสดงภาพในความทรงจำให้ฉันเห็น ภาพของเด็กสองคน ฉันและแก้ว สาบานกันใต้แสงจันทร์ว่าจะอยู่ด้วยกันเสมอ แต่มีเงาคนอื่นยืนซ่อนอยู่ในป่า ฉันตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกว่าฉันเคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ ฉันไปหานักสะกดจิตเพื่อขุดความทรงจำที่หายไป ภายใต้ภวังค์ฉันเห็นตัวเองตอน 10 ขวบ สนิทกับแก้ว ซึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่ครอบครัวของกำนันรับมาเลี้ยง เราให้คำสาบานใต้แสงจันทร์ว่าจะปกป้องกันและกัน แต่คืนนั้นฉันเห็นกำนันพาแก้วเข้าไปในป่า ฉันพยายามตามไปช่วย แต่ถูกตีที่หัวจนสลบ เมื่อตื่นขึ้น ครอบครัวของฉันย้ายออกจากหมู่บ้านทันที และพ่อแม่บอกฉันว่าแก้วจมน้ำตาย ฉันถูกทำให้ลืมเหตุการณ์นั้นโดยสิ้นเชิง ความจริงคือ กำนันฆ่าแก้วเพื่อปกปิดความลับเรื่องการค้ายาในหมู่บ้าน และตำนานเรื่องวิญญาณถูกสร้างขึ้นเพื่อกลบเกลื่อนความผิด เงาของแก้วไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นความทรงจำของฉันที่พยายามทวงคืนคำสาบาน ฉันเผชิญหน้ากับกำนันและบังคับให้เขาสารภาพ เขายอมรับว่าแก้วเห็นความลับเรื่องการค้ายาในหมู่บ้าน และเขาต้องจำกัดเธอ